ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถ่ายคลิปวิดีโอคู่กับรถป้ายแดงครับ ล่าสุดวันนี้นะครับ ถ้าใครได้ติดตามนะครับ วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอครับ คู่กับรถป้ายแดงคันนี้เลยครับทุกคนลงบนแอปพลิเคชัน TikTok นะครับ โอ้โห แฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือซูมไปที่ป้ายทะเบียนนะสิครับ ใช่ไหมครับทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ก็ต้องขอยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จมาอีกขั้นหนึ่งแล้วกับการซื้อรถให้คุณพ่อกับคุณแม่และก็ครอบครัวนะครับ เรียกได้ว่าด้วยน้ำพักน้ำแรงของน้องจริง ๆ ครับทุกคนเนาะเราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยหนักเอาเบาสู้นะครับ ทำงานอะไรน้องไม่เกี่ยงเลยนะครับ น้องทำหมดนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถือว่าเป็นคนที่พูดแล้วไม่คืนคำนะ บอกว่าพร้อมทำทุกอย่างบนเส้นทางนี้จริง ๆ ต้องบอกแบบนี้จริง ๆ แล้วก็วันนี้เราได้เห็นความสำเร็จของน้องไปทีละขั้นทีละก้าวทีละก้าว ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องอีกหนึ่งรอบนะครับ วันนี้หลายคนคงจดทะเบียนรถเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็โฟกัสไปที่ใบหน้าของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนี้ ใบหน้าของน้องมีความสุขมากๆนะครับ ใบหน้าของอุ๋งอิ๋งมีความสุขมากมายมากๆครับทุกคนวันนี้ดีใจกับน้องมากมายจริงๆนะครับ หลังจากที่สร้างบ้านให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้สำเร็จต่อท้ายมาด้วยกับรถตู้ป้ายแดงเลยครับทุกคนนะวันนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยประกาศให้โลกรู้ว่าอุ๋งอิ๋งทำได้แล้ว ซื้อรถซื้อบ้านให้พ่อกับแม่ได้แล้วนะครับ วันนี้เป็นรถตู้โตโยต้าสีขาวนะครับ ป้ายทะเบียนศรีสะเกษเนาะทุกคนต้องบอกได้ว่า หลายคนเฝ้ารอนะครับ ซึ่งต้องบอกได้ว่ารถคันนี้ คือเราติดตามกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์ ในเขาเรียกว่าอะไรในอ่า เพจของโตโยต้าศรีสะเกษว่าเมื่อไหร่รถอุ๋งอิ๋งจะได้เมื่อไหร่ <laughs> คือเข้าไปกดดันเข้าไปช่วยกันกดดันนะครับพ่อเอกกับแม่หน่อยก็ออกมาเผยนะครับว่า คือที่รอนานเนี่ยก็เพราะว่า อ่าเป็นการแต่งอยู่นะครับ ทุกคนเป็นการตกแต่งอยู่สำหรับรถตู้คันนี้นะครับ เป็นการตกแต่งภายในนะครับ แล้วก็เป็นสีที่เขาเรียกอะไรเป็นสีที่ คนต้องการเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะได้รอประมาณแบบข้ามเดือนประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ดีใจกับน้อง วันนี้น้องลงไปที่แอปพลิเคชัน TikTok นะครับ เราก็โอ้โหรู้สึกว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกับน้องเยอะมากๆ แล้วก็วันนี้ในกลุ่มบ้านฮักนะครับ ก็ได้มีการโพสต์ คลิปวิดีโอน้องนะครับ ที่น้องได้ไปรับรถตู้เนาะวันนี้ แบบถือกุญแจนี่ถือกุญแจแล้วก็มันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรเป็นความภูมิใจเนาะทุกคนกับเด็ก อายุแค่สิบหก สิบเจ็ด แล้วสามารถ สร้างบ้านให้พ่อกับแม่ ซื้อรถให้พ่อกับแม่ได้ขนาดนี้ โอ้โห ภูมิใจครับทุกคนภูมิใจแทนน้อง แล้วก็เราเห็นความตั้งใจของอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาโดยตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการร้องการรำการทำเพื่อ เอฟ ซี แฟนคลับด้านหน้าเวทีปาดน้ำตามาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับ บนเวทีเนาะเราจะเห็น <coughs> เวลาน้องลงเวทีน้องร้องไห้ไปกอดพ่อโจ ไปกอดแม่หน่อยนะครับ เห็นดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นกับน้องมา หลายครั้งแล้วครับทุกคนแล้วก็เรารู้สึกว่าวันนี้แหละ เป็นวันของน้องแล้วนะครับ เป็นวันของน้องอีกหนึ่งวันแล้วนะครับ ทุกคนกับการได้รับรถป้ายแดงมาเนาะทุกคนแล้วก็ทะเบียนสวยมากๆนะครับ ทะเบียนสวยมากๆ ทุกคนคงซูมก่อนอุ้มอิ้มข่าวกระแสแล้วนะ ดีใจกับน้องมากมายจริงๆครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกได้ว่าเรานะครับเห็น เขาเรียกว่าอะไรเมื่อคืนนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ไปเห็นน้องนะครับ เรามีความรู้สึกว่าน้อง โอ้โหเก่งขึ้นมากๆนะครับเก่งขึ้นมากๆ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ มีความรับผิดชอบสูงมากๆบนเวทีเนาะน้องแบบ คือปังจริงๆอะนะครับ ขออนุญาตทุกคนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้เห็นเนาะก็เข้าไปดูในแอปพลิเคชัน TikTok น้องได้ครับ น้องก็ลงคลิป แล้วก็ <coughs> ตอนนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ค่อนข้างที่จะเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากๆแล้วนะครับทุกคนอุ้มอิมก็รีบเอามารายงานก่อนเลย ซึ่ง <coughs> เห็นหลายคนบอกว่าน้องเนี่ยดาวให้พ่อกับแม่เนาะรถสำหรับรถคันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ ปังๆนะ ขอให้ปังๆ แล้วก็เดินทางไปไหนขอให้อ่าเขาเรียกว่ามีแต่ความสุขนะครับ ซึ่งป้ายทะเบียนรถคันนี้มองแล้วมันมีแต่ความสุขเลยกับการเดินทางเนาะทุกคนก็ขอให้น้องเดินทางปลอดภัยในทุกการเดินทาง แล้วก็ <coughs> ขอให้น้องเนาะประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆเลย ขอให้มีรถแบบอีกหลายๆคันเลยนะทุกคน ขอให้มีบ้าน ขอให้มีที่ดินอีกหลายๆที่นะครับ ขอให้น้องประสบความสำเร็จในทุกๆการเดินทางเนาะทุกคนเราก็ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่น้องเนี่ยเข้าไปเซ็นสัญญากับ อ่าโตโยต้าศรีสะเกษนะครับ เข้าไปดูว่าอุ๋งอิ๋งไปเลือกรถคันไหนอยากได้รถคันไหนแบบไหนสีไหนนะครับ เราดูมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วพอมันนานใช่ไหมครับ หลายคนก็คือเข้าไปกันแบบว่าคอมเมนต์นะ เมื่อไหร่จะได้นะครับ แล้วล่าสุดนี้ ทางโตโยต้าศรีสะเกษนะทุกคนก็ได้มีการเชิญน้องเนาะไป ในวันที่ ถ้าจำไม่ผิด ในช่วงช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ช่วงต้นต้นเดือนเนาะทุกคนก็ อ่านั่นแหละครับทุกคนเขาก็ได้เชิญน้อง ไปแล้วนะครับสำหรับโตโยต้าศรีสะเกษหลายคนบอกว่า อ่าเขาเรียกไปเขาเรียกว่าอะไรนะเชิญน้องไปแก้ตัวเนาะเพราะว่าศรีสะเกษเนี่ยค่อนข้างที่จะนำรถให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาช้าใช่ไหมครับแล้วก็ feedback feedback เหมือนกับว่าไม่ดีใช่ไหม คือจริงๆแล้วถ้าเราทำความเข้าใจดีๆก็คือ รถค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงครับทุกคนเนาะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นฮิต แล้วก็เป็นรุ่นที่แบบว่าคนนิยมใช้นะครับสำหรับรุ่นโตโยต้ารุ่นนี้เนาะ เนาะหลายคนก็อยากให้น้องได้เร็วๆเราเข้าใจแหละนะครับทุกคนก็ ส่งกำลังใจนะครับวันนี้เล่นอยู่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็บ้านของน้องเนี่ยก็คืออัปเดตแทบจะทุกวันเลยสำหรับนายช่างช้างศรีสะเกษสร้างบ้านตอนนี้อุ๋งอิ๋งกลับบ้านไปก็เจอแต่ความสำเร็จเจอแต่ความสุขนะครับเราก็ดีใจไปกับน้องเนาะก็ขอให้น้อง อ่าเฮงๆปังๆแบบนี้ไปตลอดทุกคนจดไว้แล้วใช่ไหมสำหรับทะเบียนรถอุ้มอิมคิดว่ามาแน่ๆนะครับอุ้มอิมคิดว่ามาแน่ๆเดี๋ยวเราปักหมุดรอเลยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมารอดูเลขกุญแจอีก นะครับมารอดูเลขกุญแจของน้องอีกว่า จะเป็นยังไงว่าจะเลขไหนนะครับซึ่งงวดที่แล้วคือทุกคนจะบอกว่าทะเบียนทะเบียนบ้านของคนที่น้องเนี่ยไปสร้างบ้านให้นั่นคือคุณยายคนพิการนะครับหนึ่งสี่สี่ก็เลยทีเดียวนะ นะครับ คือแบบตรงๆเลยอ่ะคือเราก็ลืมโฟกัสไปเนาะเราลืมถามเราลืมแบบนู่นนี่นั่นนะครับพอในช่างช้างเนี่ยไปไปถามคุณยายแล้วก็ไปถ่ายรูปหน้าบ้านเราเพิ่งรู้เราเพิ่งทราบว่าเป็นอ่า อืม ทะเบียนบ้านสี่สี่นะ สี่สี่เลยทุกคนที่กันทราลักษณ์ใช่ไหมครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับวันนี้ครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็เดินทางไปถ่ายถ่ายรายการเอาไม่ใช่ถ่ายรายการ ถ่าย รายการวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามนะครับฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับวันนี้สามทุ่มอย่าลืมให้ไปให้กำลังใจอุ้มอิ่มด้วยนะครับ นะเข้าไปดูด้วยนะครับก็จะมีไลฟ์สดด้วยนะครับ โอเคนะคะทุกคนก่อนจะไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้คอมเมนต์มาแสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับรักทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยทุกคนทุกนี้ดูแดด แดดออกอีกแล้ว เมื่อวานฝนตกวันนี้แดดออกบางวันก็หนาวไม่มีแดดนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ